ด่วน วงการดาราศาสตร์จับตา 2025 PN7 วัตถุปริศนาโคจรร่วมโลก วัตถุขนาดเล็กนี้ถูกค้นพบเมื่อปี 2025 และได้รับการยืนยันแล้วว่ามีวงโคจรที่ซับซ้อนร่วมกับโลกของเรา แต่ไม่ใช่ดาวเทียมหรือขยะอวกาศ 2025 PN7 เป็นวัตถุ NEO หรือวัตถุใกล้โลก ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อโลกโดยตรง ล่าสุด นักดาราศาสตร์กำลังศึกษาองค์ประกอบและที่มาของ 2025 PN7 อย่างละเอียด มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจเป็นแอ่งเศษหินที่ถูกดึงดูดเข้ามาในวงโคจรของโลก หรืออาจเป็นชิ้นส่วนจากดวงจันทร์ที่หลุดออกมาในอดีต การวิเคราะห์สเปกตรัมเพิ่มเติมจะช่วยไขปริศนานี้ ศาสตราจารย์อลิส วอง นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เตือนว่า แม้ 2025 PN7 จะไม่เป็นอันตราย แต่การศึกษาวัตถุร่วมโคจรเช่นนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจพลวัตของระบบสุริยะ และอาจช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามจากดาวเคราะห์น้อยในอนาคตได้ สถานการณ์ 2025 PN7 ยังคงเป็นที่สนใจของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก การติดตามวงโคจรอย่างใกล้ชิด และการศึกษาองค์ประกอบของมัน จะช่วยให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติ และต้นกำเนิดของวัตถุปริศนานี้ และอาจนำไปสู่ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับระบบสุริยะของเราต่อไป จับตาการอัปเดตล่าสุดจากหอดูดาวทั่วโลกอย่างใกล้ชิด